สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูปั้มชักนะครับ กับการสูบน้ำนะครับจากลำห้วยนะครับ แหล่งน้ำเดียวกันกับของผมนะครับ อันนี้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ปั๊มสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่าสามร้อยห้าสิบวัตต์ ตอนนี้แปดนาฬิกานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณแปดนาฬิกา ประมาณแปดนาฬิกา เราจะไปดูกันครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ หนึ่งนิ้วนะครับ อ่า เราไปดูที่แผงก่อนนะครับ อ่า เจ้าของก็กำลังขับรถไปครับ อ่า นี่มาดูที่แผงครับ แผงเป็นแบบรถเข็นนะครับ สองแผงนะครับ สองแผง อันนี้ไม่ได้หันตั้งฉากกับ อ่า ดวงอาทิตย์นะครับ อ่า ดวงอาทิตย์ <laughs> นี่ดวงอาทิตย์อยู่นู่นนะครับ แต่แผงอยู่แบบนี้นะครับ ทำงานเพราะว่าเป็น อ่า อ่า เรามาดู nameplate มันครับ เดี๋ยวขอหมุนนะครับ หมุนนิดนึง นี่ครับ เป็นแผงสามร้อยสี่สิบครับ อ่ะ เราจะไปดูปลายสายกันครับ ดูปลายสายกัน กับคลิปนี้นะครับ ว่าน้ำจะไหลแรง ประมาณไหนนะครับ อ่า สูบใส่ สูบ อ่ารดผักรดต้นไม้นะครับ เติมน้ำในบ่อนะฮะ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ครับ ในระยะทาง สามร้อย เมตรครับ ถ้าเป็นปั๊ม อ่า ไดโว่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อ่า นี่ก็ท่อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่าอันนี้คือสายนะครับที่มาจากนู่นนะครับ อ่า มาที่นี่แล้วครับ เราก็จะไปดูกันครับปลายสาย กับตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับ เต็มท่อครับหนึ่งนิ้ว อ่าถ้าสูบไปทุกวันเนี่ยเต็มสระแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมกันครับสวัสดีครับ